เพิ่งกลับจากสวน เมียผมวิ่งเข้าบ้าน เขาบอกว่าเห็นปีศาจอยู่ข้างรถฝั่งนั้น ผมก็ย้านอยู่ครับ ผมก็ย้านอยู่ แต่ว่าผมอยากได้ภาพปีศาจ ก็ได้ภาพปีศาจมาลงนี่ ปังเลยนะ ไปไปเบิ่งนำกัน หือ ปีศาจ บักปี อันนี้ศาสตร์ไว้ปูเบิ่งหมอลำ โอ้ นี่บ่ปีศาจ ถึกเมียตัวหรือตัวนี่แหม่ ปีกล้วยกับศาสตร์ห้าขวบ จักสิหาคำใดมาด่าหยังวะ มื้อหน้าถ้าเบิ่งเด้อ มันก็สิตั๋วผมว่ามันเห็นท่านยมตั่ว โอ้บ่ไหวเลย แชม